เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อจานหมุนโชว์สินค้ามาแล้วแต่ยังใช้ไม่เป็นมาดูคลิปนี้เลยนะคะ ดูคลิปนี้จบเพื่อนๆจะใช้เป็นแน่นอน อ่า จานหมุนนะมันจะมีส่วนประกอบก็คือเป็นจานหมุนชุดนี้เป็นตัวเล็กแล้วก็เขาจะแถมตัวถาดจานหมุนใบใหญ่มาให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย มีสองชิ้นด้วยกัน อ่า เริ่มจากอันเล็กก่อน อันเล็กเนี่ยวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลย มันก็จะมีสายมาให้เป็นสายเสียบชาร์จแบตแบบนี้ เราก็เสียบไปได้เลย เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งหัวมันจะเป็นแบบนี้ เราก็มาเสียบกับปลั๊กนี่แบบนี้นะคะ เสียบไปได้เลย แค่นี้นะคะก็พร้อมใช้งานแล้ว วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลย เพื่อนๆเห็นปุ่มตรงนี้ใช่ไหมสีดำอ่าวิธีการใช้งานก็แค่เลื่อนปุ่มไปนะคะ ด้านขวามือลองเลื่อนอ่าเห็นไหมคะ ถาดจานหมุนเนี่ยมันก็จะหมุน หมุนจากเขาเรียกว่าตามเข็มนาฬิกานะคะ อันนี้ตามเข็มนาฬิกานะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆอ่าโดยการตั้งสิ่งของเห็นไหมคะ มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาอ่าแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันหมุนตรงข้ามเดี๋ยวเราปิดก่อน ปิดแล้วก็เลื่อนมาอยู่ตรงกลางแบบนี้อ่าปุ่มมันจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะอ่าเห็นใช่ไหมคะเพื่อนๆอ่ะถ้าเราจะหมุนแบบฝั่งตรงข้ามกับเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้หมุนแบบตามเข็มนาฬิกาไปแล้วใช่ไหม อันนี้เราจะหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาบ้าง ทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายมือ เลื่อนปุ่มไป แค่นี้นะคะจานหมุนก็จะหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาแล้ว เดี๋ยวเราวางของจะได้เห็นชัดๆ เห็นไหมเพื่อนๆ มันหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ อ่ะ ส่วนถาดจานหมุนใบใหญ่ ใบนี้นะคะ ใช้ทำอะไร อันนี้ก็ใช้สำหรับกรณีที่สิ่งของเนี่ยเป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ แล้วเราต้องการจะโชว์สินค้าที่เราจะขายเป็นชิ้นใหญ่อ่ะเราก็สวมลงไปเลย อ่า พอสวมไปเสร็จ เราก็เอาสิ่งของชิ้นใหญ่นะคะ มาวางได้เลย แบบนี้ ถอยกล้องนิดหนึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ อ่า เห็นไหมคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย สะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใครสนใจนะคะ จานหมุนแบบนี้นะคะ กดที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะเพื่อนๆ